ค่ะ คุณฉวีวรรณสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ คุณถนอมคุณจิมมี่นะคะ
ค่ะ
ขออภัยรอนานนิดหนึ่งนะเชิญแล้วครับคุณพี่
อืม
ค่ะ
ครับ
เออก็สามีนะเอาที่ที่นครนะไปขายนะคะมันอยู่ประมาณไร่ครึ่งค่ะแล้วก็เขาขายแล้วเขาก็ไม่บอกเราประมาณสามปีได้แล้วแหละแล้วแล้วทีเขาเราก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้จากญาติเขาญาติเขาเพิ่งบอกว่าที่ตรงนั้นนะเขาขายไปแล้วนะเขาก็แอบไปขายเขาไปขายไปอยู่กับผู้หญิงอื่นตอนผู้หญิงแฟนเก่าเขานะคะแฟนเก่าเขา
อืม อืมอืม
แล้วเขาเคยเขาเขาเคยได้กันสมัยที่เรียนหนังสือมัธยมนั่นแหละแล้วทีนี้ก็แล้วทีนี้ก็ผู้
อืม
อืม
หญิงคนนั้นก็ก็ไปได้สามีใหม่ก็ต่างเขาก็ต่างแยกย้ายกันไปแล้วทีนี้เขาเองก็มาที่ชุมพรแล้วทีนี้เขาก็มาแต่งงานกับพี่แล้วทีนี้ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะพอได้ข่าวว่าเออผู้ชายคนนี้ไปสร้างสวนปาล์มที่นู่นอีกก็เป็นสวนปาล์มของเขาเองด้วยของน้าเขาด้วยที่พอรู้ข่าวว่าเขาเขาทิ้งทิ้งลูกทิ้งผัวเขาทางนู้นแล้วก็มาอยู่กับคนนี้
อืม
มาอยู่กับ
อืม
อืม
คนนี้อีกและแล้วแล้วผู้ชายคนนี้ก็มันอยู่ที่นี่ไม่ค่อยกินเหล้าเท่าไหร่พอไปอยู่ที่นู่นกินเหล้ากินเหล้าจัดทั้งวันทั้งคืนแล้วพอเอาที่ไปขายแล้วก็เออเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเข้ามาที่ชุมพรแล้วก็จะมาหาพี่ที่บ้านที่สวนอีกแห่งหนึ่งสวนที่อำเภอปะทิวแล้วทีนี้พี่ก็บอกว่าถ้ายังอยู่กับคนนั้นก็ไม่ต้องมาไม่เอาไม่ให้ไม่ให้อยู่ด้วยแล้วเขาเออจะทำฤทธิ์โมโหจะไปฟ้องจะไปฟ้องเอาที่ที่นี่อีกสองไร่ที่ที่นี่มีสิบไร่จะฟ้องเอาอีกสองไร่เขาบอกว่าเขามาสร้างเหมือนกันไปบอกว่าเออแล้วที่ขโมยไปขายที่นู่นแล้วอ่ะแล้วแล้วจะ
อืม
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 ทำยังไงจะขโมยไปขายแล้วอะพอเราพูดนี้ที่จริงเราก็ไม่อยากฟ้องร้องแต่อยากรู้ว่าไปขายได้ยังไงที่ว่าเป็นทะเบียนสมรสก็ยังมีอยู่ไม่ได้หย่ากันทีค่ะเขาก็ไปไปมามาอยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานต่อต่อพี่จิรศักดิ์มาตอบนิดนึงเรื่องนี้นะพี่
ที่ที่ที่นี่เขาที่อยู่ที่นคร
อืม
จิรศักดิ์ผลสุวรรณนะอ่
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
า โอ้มันทำฤทธิ์เลยเหรอ
ค่ะจะมาเอาจะมาขออีกสองไร่ว่าจะมาเอาอีกสองไร่เขาเขาเขาก็สร้างเหมือนกันเลยเลยก็พี่ก็บอกว่าไม่ได้หรอกไอ้ไอ้นี่ที่ติดป้ายที่เนี่ยตอนที่เราแต่งงานน่ะเป็นเงินสินสอดแล้วเรามีเงินจากสินสอดมันเหลือแล้วก็เอามาซื้อแต่มาซื้อที่ที่นี่ก็ใส่ชื่อพี่เองนะ
อืม อืม อืมเอางี้เอางี้ครับพี่
วันที่ที่แล้วก็มาปากน้ำ
เอางี้เอางี้พี่แป๊บหนึ่งนะพี่ทีนี้พี่พี่ฟังนะพี่พี่
จ้าจ้า
อืม
ฟังนะ
จ้า
พี่พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบสี่ค่ะ
จดทะเบียนสมรสกันไหม
จดค่ะจดอยู่กันประมาณสามสิบปีแล้ว
มีลูกด้วยกันไหม
อยู่สามสิบปีมีมีคนเดียว
อ่ามีลูกด้วยกัน แล้วลูกเข้าข้างใครเนี่ย หืม
อ๋อลูกเข้าข้างแม่ เข้าข้างแม่แล้ว
<laughs> ลูก เออ
แล้ว
ทำฤทธิ์เนี่ยมี
เลยก็นี่เมื่อวานคืนก็มา
คือยังไงคะพี่
งงใช่ไหมคำ
ปากน้
หนอมใช่น
ว่าทำฤทธิ์เนี่ย
ี่ก็เลยหันหน้าหาพี่หนอมคืออะไร
สามีเนี่ยทำฤทธิ์เนี่ยมาทำฤทธิ์ว่าเอออย่างนั้นต้องงั้นก็ขายที่นี่ด้วยทำฤทธิ์คือออกฤทธิ์ออกเดช
ำแล้วแล้วแล้ว
อ๋
อื
แล้วบอกแล้ว
อ
มเออโวยวายทำ
แล้วแล้วก็พี่ก็บอกว่า
โวยวาย
ฤทธิ์ทำฤทธิ์ภาษาใต้นะ
เออ
อ๋อ
เออ
แล้วพี่ก็บอกว่าเออดีนะเอาลองมาเอาสิมาเอาดีเราไม่ตีกับไม้หน้าสามบุญเท่าไหร่แล้ว
อื
ตอนก่อนเคยตีหน้ากับร่มทีนึง
ม
จะมาจะมาอยู่ที่นี่อีกนี่เขาบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาจะบอกว่าจะ
เออ
แล้วไปตีก็ทำไมเรา
มาอยู่ที่
อืม
ไปตีก็ทำไมเราเออก็เมาอยู่แล้ว
ค่ะ
มาอยู่ชุมพรสักเดือนสักอยู่ที่สักเดือนบอกว่าไม่ให้อยู่ถ้าถ้ายังอยู่กับผู้หญิงไม่เอา
ตีครับร่ม เอาอย่างนี้พี่พี่พี่ชวีวันพี่ชวีวัน
ค่ะ อืมคุณพี่จีรศักดิ์อยู่ใน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ฟังนะเดี๋ยวให้พี่เมื่อกี้
สายแล้วนะคะอืม
ค่ะ
พี่ถามว่าสามีเนี่ยเขามีที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วเขาไปขายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เขาไปขายในขณะที่มันเป็นที่ส่วนตัวของเขาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เป็นใช่เป็นเป็นเป็นชื่อที่ว่าซื้อซื้อจากคนอื่นไปซื้อตอนที่เราแต่งงานด้วยกันแล้วอยู่กัน
ซื้อเออมันก็เป็นสินสมรสโอเคโอเค
อยู่กันจนมีลูกมีเต้าแล้วเป็น ใช่
ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ฟังนะพี่ฟังนะเชิญพี่จิรศักดิ์ผลสุขนะครับท่าน
ใช่ซื้อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อดีตเจ้าพนักงานที่ดินจะมาให้คำตอบตรงนี้เป็นความรู้นะ พี่จิรศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
เออก็พี่จิรวรรณนี่เออพี่ชวีวรรณบอกว่า
อืม
บอกว่าสามีเนี่ยซึ่งจดทะเบียนสมรสกันเนี่ย
ค่ะ
ไปแอบขายที่ดินครับ นะฮะอันนี้เขาขายไปแน่ใจว่าขายไปแล้วโอนไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมพี่จิรวรรณ
ขายขายไปแล้วลูกเออเขาขายไปแล้วแต่เป็นที่แต่ที่เป็นชื่อเขาเป็นชื่อเขานะที่เป็นชื่อเขาแต่เป็นแต่เป็นเราไปเราไปซื้อด้วยกันนะ
ขายไปแล้ว เป็นที่ดินมีโฉนดเป็นที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ไหม
มีมีมีโฉนดค่ะ
อ่ามีโฉนดนะครับสามี
อืม
มีโฉนดแน่นอน
จดทะเบียนสมรสกันไปแอบขายที่ดินให้กับบุคคลอื่นโอนกันไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
คำถามพี่ชวีวรรณว่าเขาไปโอนได้ยังไงในเมื่อมันเป็นที่ดินที่หมดเป็นมรดกของสมรสอ่ะแม้จะเป็นชื่อสามีคนเดียวก็ตามครับพี่เจศักดิ์มันมันไปยังไงครับเรื่องนี้
อืม อ่าสินสมรสใช่ไหมคะอืม
ครับอันนี้อ่า เป็นการไปจดทะเบียนโอนกันที่สำนักงานที่ดินใช่ไหมครับ ถูกต้องใช่ไหม
ครับ ครับ
จดทะเบียนถูกต้องใช่ไหมครับเออ
อ่า
อย่างนี้นะครับคุณถนอมอ่าคุณชวีวันครับ เอ่อกรณีที่ว่า สามีเอาที่ดินขโมยโฉนดไปโอนขายเนี่ยคงคงไม่คงไม่ใช่ขโมยหรอกครับนะครับ
ครับ
เพราะว่าไปโอน
อืม
ที่ดินเนี่ยที่สำนักงานที่ดินเนี่ยมันก็ย่อมจะต้องมี พยานรู้เห็นนะครับ มีเจ้าที่รับดำเนินการให้ ทีนี้ ปัญหาก็คือว่า สามีเอาโฉนดที่ดินไปขายให้บุคคลอื่น โดยที่ไม่ได้ขอความยินยอมจากภรรยาคู่สมรสนะครับ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็ก็มีข้อบังคับอยู่ว่า อ่า ถ้าหากว่า ผู้โอนคือสามีเนี่ย เป็นผู้มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินแปลงนั้น นำโฉนดที่ดินไปจดทะเบียนโอน โดยไม่ได้รับ การยินยอมจากผู้สมรส เจ้าหน้าที่จะ ดำเนินการให้ได้ก็ต่อเมื่อ ผู้โอนเนี่ย ต้องให้สัตยาบันนะครับ กับเจ้าหน้าที่ว่า จะรับผิดชอบคือรับผิดทางกฎหมายนะถ้าเกิดมีการ ฟ้องร้องขึ้นมาภายหลัง นะครับจะต้องมีการบันทึกถ้อยคำเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าหากคู่สมรส หรือผู้มีส่วนได้เสียในที่ดินเนี่ย ฟ้องร้องขึ้นภายหลังเนี่ย ผู้โอนจะต้องรับผิดชอบ นะครับต้องรับผิดตามกฎหมาย แล้วก็การโอนโดยวิธีนี้เนี่ย มันเป็น นิติกรรมที่มันเป็นโมฆะยะนะครับ
ครับ
โมฆะยะหมายความว่าบอกล้างได้นะครับ
ครับ
บอกล้างได้บอกเลิกได้ร้องทุกข์ร้องเรียนให้เจ้าที่แก้ไขได้ภายหลังเพราะว่า ผู้โอน ทำสัตยาบันไว้แล้วว่าจะรับผิดทางกฎหมายด้วยตัวเองถ้าหากมีปัญหา ร้องเรียนหรือฟ้องร้องต่อศาลขึ้นมาในภายหลังนะครับอันนี้ก็ขอตอบสั้นๆตอนนี้ก่อนนะครับ
เอ่อ
อืม
ค่ะ
คือคือยังยัง
เอ่อ
คือคู่สมรสเนี่ยยัง มีโอกาสที่จะไปร้องศาลให้บอกเลิก คือบอกเลิกคือยกเลิกการจดทะเบียนโอนนี้ได้ครับ
ต้องไปร้องศาลไม่ไม่สามารถจะไปแจ้ง
แต่ว่า ต้องดูที่ข้อเท็จจริงด้วยว่ามันมันมันยังไงกันแน่นะ ต้อง
ครับ
ต้องดูข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
คือคือถ้าฟังฟังความก็อย่างที่พี่พี่เจียศักดิ์ว่าก็คือว่าถ้าสามีหรือภรรยาแอบไปทำการซื้อขายกับบุคคลภายนอก
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งแน่นอนการที่เจ้าพนักงานที่ดินจะ จะทำนิติกรรมให้เขาในการโอนไปเนี่ยนะครับมันก็ย่อมจะมีความเสี่ยงอยู่ว่าอ้าวคู่สมรสไม่ได้รับการยินยอมนี่
อืม
ตกลงคุณจะขายใช่ไหมคุณจะให้โอนใช่ไหมถ้าโอนคุณต้องทำให้สัตยาบันกับเจ้าหน้าที่ไว้นะว่าคุณต้องรับผิดชอบในการโอนนี้นะถ้าเกิดมีผู้มาร้องเนี่ยนิติกรรมนี้เนี่ยถ้าไม่มีถูกร้องเนี่ยมันเป็นมันสมบูรณ์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีผู้มาร้องปั๊บมันกลายเป็นโมฆียะบอกล้างสัญญานี้ได้ทันทีก็จะไม่มีผล
ค่ะ
นะครับทีนี้คำถามถามพี่เจศักดิ์ว่า
ครับ
ภรรยาไม่สามารถจะไปบอกเจ้าหน้าที่ที่ดินยกเลิกเพิกถอน
อืม
หรือภรรยาจะต้องไปร้องต่อศาลอย่างเดียวหรือยังไงครับพี่ครับ
ต้องร้องต่อศาลครับเพราะถือว่านิติกรรมนั้น จดทะเบียนไปถูกต้องแล้วครับ ส่วนจะสมบูรณ์ตามกฎหมายหรือไม่นะครับ อันนั้นต้องเป็นคำสั่งศาลลงมา
อื
ให้เพิกถอนแก้ไขอะไรก็ว่า
มต้องเป็นคำสั่งศาลเท่านั้นไม่ใช่ว่าคำไม่ใช่ว่าดุลพินิจของเจ้าพนักงานที่ดินเมื่อมีผู้มาร้องไม่ใช่นะครับต้องไปร้องศาล
ครับครับ
อืม
ครับ
อืมโอเคพี่ชวีวัน
ค่ะ
เอ่อถ้ากรรมสิทธิ์พี่ก็คือว่าเอาละมันเป็นทรัพย์มรดกถ้าพี่จะถามว่าโอนไปได้ยังไงก็ไปด้วยวิธีการที่พี่จีรศักดิ์อธิบายเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะครับทีนี้ถามว่าแล้วจะเพิกถอนได้ไหมได้ครับไปร้องขอต่อศาลอันนี้พี่ได้โดยชอบเลยครับพี่
ค่ะ
อืม
ครับเมื่อไปร้องขอต่อศาลเนี่ย
เออ
นะครับ
ค่ะ แล้ว
ที่เขาไปโอนมาก็ไม่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทันที
อ๋อต้องไปที่ท่าน แล้วที่ เฮ้ยเราแล้วแล้วที่หน้าที่เราอยู่ที่นครแล้วเราเราอยู่ที่ชุมพรเราต้องไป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 ร้องที่ไหนที่นครเหรือยังไง
ครับ ก็จะเป็นนัดที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ไหมพี่เจียศักดิ์นะ
ที่ที่ดิน นคร อำเภอเชียรใหญ่
ครับใช่ฮะ ครับ
ไปที่นครศรีธรรมราช
ต้องต้องดำเนินการที่สำนักงานที่ดินตั้งอยู่ครับ
อืม
อืม
อ้าวพี่พี่ชวีวันพอเข้าใจตรงนี้แล้วนะที่มันไปเนี่ยนะมันไปด้วยวิธีอย่างเงี้ยถามว่าร้องร้องได้ไหมร้องได้ครับพอร้องแล้ว
อันนั้น
อืม
นี้พี่จะได้เลยนะพูดง่ายๆว่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วภรรยาไม่ยินยอมอ่ะ
ค่ะ
เมื่อไม่ยินยอมก็
เราก็ไม่ได้หย่ากันเราเราก็ไม่ได้หย่ากันเอา
ใช่ครับ
อืม
มามามาเออแล้วแล้วถ้าเราจะไปร้องถ้าเราจะไปร้องนี่เราไปร้องที่ที่ดินที่อำเภอเชียรไง
ฮะ ไม่ไม่ใช่
ที่ดินอำเภอ
ต้องไปร้องที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ไปร้องขอต่อศาลนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืม
อ๋อต้องไปร้องที่ศาลใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ร้องศาลครับทีนี้พี่อย่างนี้ครับพี่พี่
อืม
ค่ะ
พี่ชวีวันอืม
ชวีวัน เอ่อพี่ก็ยังอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียยังเป็นคู่สมรสกันอยู่ใช่หรือไม่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อืมแล้วเขาไปอยู่กับ
พอญาติญาติเขาสั่งญาติญาติเขาบอกว่าไม่ให้หย่าอย่าไปหย่าให้
ผู้หญิง เขาไปอยู่กับคนโน้นแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะตอนนี้อยู่กับคนนู้นอยู่
โอ
อืม้
จริงๆนะสิทธิ์ของพี่นะเขาไปสร้างทรัพย์สินไว้กับคนโน้นน่ะ
อืม
พี่สามารถฟ้องเมียเขาได้ด้วยนะฟ้องเรียกค่าเสียหายอ่ะฟ้องเป็นเงินน่ะ
ค่ะ แล้ว แล้วตอนนี้พาเมียมาอยู่ในบ้านบ้านหลังนั้นก็พี่ก็ไปซื้อไว้ด้วยไง
อ่า
พี่ก็ไปซื้อไว้กับเขาแหละ
อ้าว
แล้วเมียเข้ามาด่าโทรมาด่า
โอ้
พี่
พี่ก็ไปอีกแล้วมาอยู่บ้านเขาเอา
พี่ พี่ชวีวันพี่ชวี
มาด่า
อืม
นะ
วันคือถ้าดูแล้วถ้าทำฤทธิ์ขนาดนั้นแล้วนะสามีพี่ทำฤทธิ์ขนาดนั้นแล้วลูกพี่ก็เห็นด้วยกับพี่แล้วเนี่ยนะ
อ่า
ก็หย่าเสียก็ได้ครับให้เขาไปอยู่กับโน่นแหละแต่ว่าเงื่อนไขการหย่าเนี่ยนะพี่นะในสัญญาใบหย่าเนี่ยในในหลังทะเบียนใบหย่าเนี่ยให้เขายกทรัพย์สินที่เหลืออะไรให้พี่บ้างอ่ะถ้าเขายอมก็ก็โอเค
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าเขาไม่ยอมพี่ก็ฟ้องเลย
ผมบอก จะจะเอาจะเอาที่นี่จะเอาที่นี่อีกสองไร่ว่าลืมบอกบอกไม่บอกว่ามาเอาตีกับมาหน้าสาวไม่มาเอาที่จะมาเอาที่นี่อีกสองไร่อีกนะ
เออ
อืม
จะมาเอาสวนปาล์มที่นี่อีกสองไร่
อันนี้นี่ไงอยู่ที่ตกลงพี่อยู่ที่ตกลงกันถ้า
ค่ะ
เออ
ตกลงกันได้หลังใบหย่าก็บันทึกเลยครับพี่ครับ
อืม
แล้ว
โอเค
จะได้ปลด
เจ้าของเขาก็
เตย
ทุกข์เนาะ
ขายไปแล้วแล้วเขาให้เขาไปแล้วแล้วเขาเอาไปขายกินซะแล้วขายไม่มีเงินใช้เขาไปขายแล้วแต่ทีนี้ยังบ้านอีกหลังนะบ้านอีกหลังก็บอกให้โอนให้ลูกเสียลูกบอกว่าให้ไปโอนให้เขาแล้วแล้วบ้านอีกหลังก็ยังส่งเสียอยู่บ้านที่ไปซื้อด้วยกันแล้วทีนี้ให้ผู้หญิงคนเข้ามาอยู่อะไรแล้วแล้วลูกก็
อืม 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 อืม
แล้วลูกก็บอกว่าให้โอนให้ลูกเสียเดี๋ยวลูกจัดการเองลูกส่งก็ไม่ยอมโอนให้เขาบอกเขาไม่โอนให้เขาบอกว่าเขาไม่โอนไม่โอน
ครับ
แต่เมาเมาทั้งวันทั้งคืนเมา
ครับป้า อ่า
อืมค่ะ
เอานะป้าชวีวันพอพอเข้าใจแล้วนะป้านะถ้า
อืม แนวทาง
เรื่องที่ดินแปลงนั้นที่นครศรีธรรมราชทำอย่างที่ท่านจิรศักดิ์ว่าไปร้องต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชณที่ดินแปลงนั้นตั้งอยู่นี่หนึ่งนะครับสองถ้าจำเป็นจะต้องมีการหย่าร้างกันเพราะว่าเขาทิ้งเราไปแล้วเราไปมีภรรยาอื่นแล้วนะครับถ้าเขาจะไม่จะมาถ้าถ้าเพื่อที่จะไม่ให้เขามาวอแวร์ที่ดินเราที่ชุมพรอีกเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตกลงกันใช้ได้ไหมบอกงั้น
อืม
ของเธอฉันไม่ยุ่งของฉันอย่ามายุ่งกับฉัน
ค่ะ
ตกลงกันหลังใบหย่าว่าจะยกที่ดินโฉนดนี้นี่นี่นี่บ้านนี้นี่นี่ให้พี่พี่ก็หย่าถ้าอย่างนั้นหย่าแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ไม่หย่านอกจากไม่หย่าฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ด้วยกับภรรยาของเขาอะ
สลักหลังไว้ อืม ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
และทั้งหมด ก็ไปสร้างไว้ที่ไหนก็ทั้งหมดก็คือสินสมรสคนละครึ่งหมดเลย
อืม
ค่ะค่ะ
โอเคนะพี่นะสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม